ก่อนที่ผมจะไปทำงานนั้น ก่อนที่จะไปก่อนที่ตัวผมจะไปทำงานนั้น ผมจะต้องไปนั่งร้านกาแฟเสมอ อะไร ก่อนที่ผมจะเข้าไปทำงานนั้น ผมจะต้องเข้าอะไร ก่อนที่ผมจะไปทำงานนั้น ผมจะต้องเข้าร้านกาแฟก่อนเสมออะไร ก่อนที่ผมจะเข้าไปทำงานนั้น ผมจะต้องเข้าร้านกาแฟอะไรนะ ก่อนที่จะไปทำงานนั้น ผมจะต้องเข้าร้านกาแฟเสมออะไร ก่อนที่จะไปทำอะไร ก่อนที่จะไปทำงานนั้น ผมจะต้องเข้าร้านกาแฟเสมอ เมนูประจำของผมก็คือ คาเฟ่ลาเต้ร้อนๆ กับบลูเบอรี่ กับบลูเบอรี่เบเกลส์ ทานละ ทานเลยนะครับ ทานแล้วนะครับ ทานแล้วนะครับ อะไรกันบบ้านะสสายมัน สายแม่ไปเกี่ยวพันกับหูฟังและก็แว่นตา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อย่านะเว้ย อะไร ก่อนที่ผมจะไปทำงานนั้น ผมจะต้องเข้าร้านกาแฟเสมออะไร ก่อนที่อะไร ก่อนที่ตัวผมจะเข้าร้านอะไร ก่อนที่ตัวผมจะทำงานนั้น ผมจะต้องเข้าร้านกาแฟเสมอ เอาใหม่ ก่อนที่จะไปทำงานนั้น ผมจะต้องเข้าร้านกาแฟก่อนเสมอ เอาใหม่ ก่อนที่ผมจะไปทำงานนั้น ผมจะต้องเข้าร้านกาแฟเอาใหม่ ก่อนที่ผมจะไปทำงานอะไร ก่อนที่ผมจะไปทำงานนั้น ผมจะต้องเข้าร้านกาแฟเสมอเอาใหม่ ก่อนที่ผมจะเข้าทำอะไร ก่อนที่ผมจะไปทำงานนั้นเอาใหม่ ก่อนที่ผมจะไปทำงานนั้น ผมจะต้องเข้าร้านกาแฟเสมอ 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 เมนูประจำของผมก็คือ คาเฟ่ลาเต้ร้อนๆเอาใหม่ เมนูประจำของผมก็คือ คาเฟ่ลาเต้ร้อนๆ กับบลูเบอรี่เบเกลส์ ทานเลยนะครับ จะอะไรกันบบ้านะสสายมัน สายแม่ไปเกี่ยวเข้ากับหูฟังแล้วก็แว่นตาแต่เดี๋ยวนะ อย่านะเว้ย ก่อนที่ผมจะไปทำงานนั้น ผมจะต้องเข้าร้านกาแฟก่อนเสมอ เมนูประจำของผมก็คือ คาเฟ่ลาเต้ร้อนๆ กับบลูเบอรี่เบเกลส์ ทานเลยนะครับผม ทานแล้วนะครับ ทานแล้วนะครับ อืม เพลงนี่มันมัน อืม นาโน